ค่ะดิฉันนางสาวนภาวรรณ คุยดี เป็นตัวแทนจากทางโรงเรียนหนองโสนพิทยาคมสำหรับวันนี้นะคะจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกค่ะ โดยมียุงลายเป็นพาหะในการนำโรคนะคะ โรคนี้ถือเป็นปัญหาของทางสาธารณสุขของไทยและต่างประเทศเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพื้นที่เขตร้อน พบมากในเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปีค่ะ อาการของไข้เลือดออกนะคะ จะไม่จำเพาะเจาะจงค่ะ อาจจะเป็นอาการไข้ขึ้นสูง หรืออาจจะมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวปวดเมื่อยตามตัวนะคะ การป้องกันโรคนะคะ เราก็สามารถเริ่มได้จากการ ฝาควรมีฝาปิดภาชนะเอาไว้ แล้วก็ควรจะมีการกำจัดสถานที่ที่จะเป็นแหล่งในการเพาะพันธุ์ของลูกน้ำนะคะ มีการปล่อยลูกปลาลงไปเพื่อเป็นการกำจัด ลูกน้ำยุงลายในน้ำค่ะ วิธีการดำเนินงานนะคะ ขณะเกิดโรคนี้แล้วควรใช้มาตรการ 0 3 10 มาตรการนี้ก็คือ สำหรับวันแรกที่เรารู้ว่าในชุมชนของเราเนี่ยมีการเกิดปัญหาของโรคไข้เลือดออกแล้ว เราก็จะมีการแจ้งไปกับเจ้าหน้าที่ และทางเจ้าหน้าที่นะคะ ในช่วงวันแรกก็จะมีการมากำจัด แหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลาย วันต่อไปก็จะมีการมากำจัดตัวแก่พ่นสารเคมีกำจัดตัวแก่ของยุงลาย และในช่วงวันที่ 3 และวันที่ 10 นะคะ จะมีการดำเนินการซ้ำในทุก 7 วัน ดำเนินการซ้ำเหมือนวันแรกนี้นะคะ แล้วก็จะมีการวัดว่าในตลอดที่เราทำมาเนี่ยปริมาณของลูกน้ำยุงลายเนี่ยลดลงบ้างหรือเปล่าค่ะ